สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรน ตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว นะ อืม เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้นครับนะกดแชร์ออกไปครับ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เอาเข้ามากันได้นะครับดูที่คำว่าสดครับนะดูที่คำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่ครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้ว แปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะถามได้ก็ตอนที่มีคำว่าสด นะ กดแชร์ออกไปครับ นะอย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ ถ้าใครอยากดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อได้หลังไมค์นะครับนะที่ท่านอาจารย์โอและผมอาจารย์ท็อปเหมือนเดิมครับนะ ติดต่อกันได้ครับผม อ่ะมานะเข้ามาถามกันได้ครับ ดูที่คำว่าสด <coughs> นะ นะกดแชร์ออกไปได้นะครับนะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับกดแชร์ครับนะ นะกดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับผมถึงจะดูครับนะ กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับแชร์จริงๆนะครับ อ่ะเอาคนที่แชร์จริงดีกว่านะผมจะตอบให้เฉพาะคนที่แชร์จริงก็ เล็ก ลงมาหาสามีเขาจะกลับมาไปพร้อมกับหนูไหม นะอ่ะแชร์นะ เขาจะกลับไปพร้อมกับหนูไหมลงมา หาสามีเขาจะกลับไปพร้อมไหมยังไม่กลับไปพร้อมครับพูดตรงๆนะยังไม่กลับครับ กดแชร์ออกไปครับคุณเล็กนะสามีคุณยังไม่กลับไปพร้อมกับคุณนะ กดแชร์ออกไปแซ่ เล คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ กดแชร์ออกไป ผมจะตอบเฉพาะคนที่กดแชร์จริง เอมี่ไปแชร์มาก่อน ไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ ไปไปไปแชร์มาก่อนเอมี่นะไปเลยนะไปแชร์มาก่อนเลยออกไปแชร์มาก่อนเลยนะ กดแชร์ออกไปครับเอมี่ไม่มีผู้แชร์ครับ นะ เอมี่ไม่มีผู้แชร์ ไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะเอมี่ไม่มีผู้แชร์ผมก็ว่าแล้วมันประหลาดประหลาดอยู่นะเออ ขอมีผู้แชร์ครับแชร์จริงๆครับผมนะ เออ มันไม่ขึ้นก็เพราะเขาไม่รับอ่ะนะเออเอาจริงๆนะ จะแต่อะไรก็ช่างอะถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมไม่ตอบครับนะ ดูเด็กขนาดผมพิมพ์เองยังมีผู้แชร์ก็แปลว่าแชร์ครับนะเขารับแชร์ นะเออแค่ขอแชร์ยังลำบากเลยนะครับนะทุกวันนี้นะ อืมลำบากครับลำบากนะโดนปิดกั้นยังไม่พอยังยังยังเวลาจะถามยังยังจะถามยังแชร์ออกยังไม่ยอมแชร์ออกให้เอา พี่ยี่สิบห้าคนคุยชื่อโอโมจะตอบเรากลับมาไหมครับเมื่อไหร่ครับผมดูแค่สามวันนี้ดูที่จะตอบไหม ไม่ครับ เหมือนตอบกลับมานะแต่แบบความคิดมันต้องมันยังพัฒนาได้อยู่นะ ตอบกลับมาครับนะนะ นะคุณอะไรคุณพีนะเออนะ ขอมีผู้แชร์เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เออ แชร์เหมือนชาวบ้านเขาว่าทำได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ดูขนาดจบ ไม่มีผู้แชร์ครับนะ ทำไมไม่มีผู้แชร์ล่ะนะอ่ะเนี่ยผมทำให้ดูก็ได้อ้าวแชร์ อ่ะนะ คือเขาไม่เขาไม่ได้รับคุณน่ะนะไม่ได้รับเพจไม่ได้รับแชร์ ดูครับนะดูข้างหลังอะไม่ยากหรอกครับนะดูสองบรรทัดสุดท้ายก็รู้แล้วดูสองแถวสุดท้ายก็รู้อ่ะแค่นี้นะเออปุ้ย เฮียจะยอมคือซื้อที่ดินเราไหม ไม่แน่นอนครับไพ่ไม่แน่นอนอ่า บิล สามีเลิกกันไปมีโอกาสจะกลับมาไหมผมดูแค่สามวันนี้ครับ ยังไม่มาครับสามวันนี้ยังไม่มานะ คุณบิลยังไม่มานะ เฮียก็ยังไม่ซื้อที่ดินนะบุ๋มนะ นะขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับยากนะครับนะ ผมอะแชร์ออกยังจะไม่ได้เลยขอแค่แชร์ทีเดียวยังลำบากเลยนะครับนะไม่ถ้าไม่แชร์ก็ไม่ต้องดูกันนะครับเลิกนะมาครับกดแชร์ออกไปแซ่ บอกให้แชร์นะเขารู้เรื่องมั่งนะเออบี ไหนดูซิบีบีไม่มีผู้แชร์ครับมีแต่ถูกใจอย่างเดียวครับ ไม่มีผู้แชร์นะคุณบีนะ ขอผู้แชร์ครับ นะขอผู้แชร์ครับอย่าต้องให้พิมพ์นะ นะเออเนี่ยดูข้างหลังครับไม่ยากครับสองแถวหลังครับนะ นะ ขอผู้แชร์นี่มันยากนะครับนะ เนี่ยถ้าผมไม่ไม่คุมไม่คุมเนี่ยไม่คุมพิมพ์ไอ้ไว้อะมันยากนะอ่ะ คุณบีอ่ะมาแชร์ออกแล้ว คน รัก ชื่อตุ้มตุ๋มจตวาตุ๋มจริงใจกับเราไหมคะผมดูแค่สามวันนี้ว่าดีไหมดีครับคุยได้ครับนะ คุณบีนะไพ่ออกมาดีนะ ผมขอผู้แชร์นะครับนะ นะถ้าผมไม่คุมเครื่องเองผมสงสัยสงสัยจะกลายเป็นแชร์ไหมนะอ่ะมาครับ กดแชร์ออกไปเซ่ นะ เออนะ แพรยี่สิบแปด ลอตเตอรี่สามีซื้อให้จะถูกไหม ไพ่บอกว่าไม่ถูกเพราะไม่มีไพ่เหรียญเอาพูดตรงๆนะมันไม่มีไพ่เหรียญ อืม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ผมดูแค่สามวันนะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ในการถามกันไปเองนะครับ บอกให้กดแชร์ออกไปแซ่ ฟังกันให้รู้เรื่องมั่ง นะ แค่กดแชร์ยังลำบากเลยนะ เออแล้วผมมาแชร์ออกแทบไม่ได้ด้วย นะโดนปิดกั้นก็โดนนะแถมแชร์ออกไม่ค่อยจะได้นะ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เวลาก็มีไม่มากนะอืม เหลืออีกประมาณสองนาที นะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์กันไปเองนะครับนะ เวลาถามผมจะไม่ตอบนะครับเพราะถือว่าผิดกติกามารยาท นะ เอาละนะใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็มาติดต่อหลังไมค์กันได้ที่ Facebook นะครับนะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วไปแล้วครับอืม